สวัสดีครับวันนี้พบกับผม Gamer อีสานนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแอปฟาร์มกัญชานะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาอัปเดตการถอนนะครับ ตอนนี้เงินผมก็มี 185 บาทนะครับ มีเพื่อนๆมาแสดงความคิดเห็นว่าแอปนี้เลิกจ่ายแล้วนะครับ แต่ยังจ่ายอยู่นะครับ เพราะว่าผมถอนเข้าอยู่นะครับ เดี๋ยวไปถอนกันเลยนะครับ 185 บาท สำหรับใครที่ต้องการสมัครนะครับ กดลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับ สมัครครั้งแรกรับ 110 บาทนะครับ ถ้าเติมมาลงทุนนะครับ 500 จะได้รับเสื้อด้วยนะครับ แล้วก็รับโบนัสฟรี 50 บาทอีกด้วยนะครับสำหรับแอปนี้ก็ถอนขั้นต่ำ180 นะครับ โอเคครับ รอเงินเข้านะครับ โอเคครับ เงินก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เวลา 3 ทุ่มนะครับ 16 นาทีนะครับ 179 บาทนะครับ คลิปนี้ผมอัดตั้งแต่วันที่ 21 นะครับ